สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนิดก็มาที่บ้านผู้ยากไร้นะคะ ของคุณป้าจอยนะคะ ที่เป็นนางรำด้วยกันกับนิดนะคะคุณแม่นะคะ คุณแม่คำพันธ์ประชานันท์นะคะ ที่ได้รับบ้านผู้ยากไร้คือหลังนี้ต่อเติมนะคะ นี่ก็จะนำไข่นะคะ มามอบให้นะคะ ค่ะ คุณลุงก็ ของคุณลุงช่างกับป้าสวนผักนะคะยังก่อนอื่นนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณลุงช่างกับป้าสวนผักนะคะที่มอบสิ่งดีๆให้สรศรีนะคะ นี่ก็จะ มาทำบุญต่อนะคะ เพราะว่าคุณลุงบอกว่าแบ่งปันมาให้ชาวสรศรีนะคะ ไข่นะคะ นี่ก็เลยมามอบให้บ้านผู้ยากไร้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาอาจจะจำเป็นกว่าเรานะคะแล้วก็ ค่ะเราก็จะไปมอบให้บ้านผู้ยากไร้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะพาชมบ้านของคุณป้าเขาด้วยนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกที่เราต่อเติมนะคะ ส่วนของสภากาชาดไทยที่มาสร้างให้ก็มีอยู่สองหลังนะคะ หลังนี้ต่อเติมก็อีกหลังหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะพาไปชมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านที่เราต่อเติมมานะคะ หลังแรกนะคะค่ะ นี่ก็ อันนี้ก็จะมอบให้นะคะ คุณป้าคำพันธ์ประชานันท์นะคะ ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลุงช่างนะคะ ที่ให้นิดเป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอบคุณคุณลุงช่างแล้วก็ป้าสวนผักนะคะ ค่ะที่ ให้การสนับสนุนมานะคะ ก็นี่ก็มามอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บ้าน คุณป้าจอยนะคะ ชื่อเล่นก็ป้าจอยนะคะคำพันธ์ประชานันท์ที่นิดมาให้ชมคลิปตอนนั้นนะคะ ที่นิดถ่ายให้ชมนะคะ หลังนี้จะเป็นต่อเติมนะคะ ในจำนวน 40,000 บาทนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้คือควายที่เขาป้าเขาเลี้ยงรับจ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเลี้ยงรับจ้างแบ่งลูกกันนะคะ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ บ้านป้าเขานะคะ ก็ เป็นบ้านผู้ยากไร้คนหนึ่งนะคะ ที่ทางหน่วยงานราชการให้การสนับสนุนนะคะค่ะ แล้วก็ ดูดีนะคะ เพราะว่าหลังคามันรั่วนะคะ ก็เปลี่ยนหลังคานะคะ เปลี่ยนหลังคาแล้วก็ มุงใหม่นะคะ หลังนี้แล้วก็เทพื้นนะคะ ค่ะ นี่คือหลังแรกนะคะ หลังแรก ที่บ้านผู้ยากไร้นะคะ นี่ก็จะไปหลังที่สองนะคะเนาะทีนี้ ค่ะ ค่ะ ก็จะไปหลังที่สองนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้หลังแรกนะคะ ที่นิดมอบไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะไปหลังที่สองกันดูพาหนะนิดนะคะ อันนี้เป็นซาเล้งของคุณนานะคะ เราก็จะไปหลังที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะไปกันเลยนะคะ ไปบ้านหลังที่สองนะคะ ซาเล้งคู่ใจนะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะ บ้านหลังที่สองโอ้นี่ก็แอบนิดนึงนะคะแอบรถก่อนนิดนึง ถึงแล้ว ถึงเรียบร้อย ค่ะนี่ก็จะกลับกล้องให้ดูกันนะ ค่ะนี่ค่ะบ้านหลังที่สองที่เรา มาสร้างด้วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะค่ะ อันนี้จะมีงบมาทางราชการ40,000แล้วเราก็ นะคะเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีของสรศรีหมู่8เรานะคะ เราก็ได้บ้านหลังนี้มานะคะก็เผื่อจะได้งบประมาณนะคะงบประมาณมันก็หลายบ้านนะคะ ก็จะ อาจจะไม่เพียงพอนะคะก็ขอขอบคุณทั้งหน่วยงานนะคะทั้งหน่วยงานราชการที่มอบให้สรศรีนะคะปีนี้นะคะนี่ก็จะไปมอบไข่ให้คุณ ป้านะคะค่ะนี่ไข่นะคะไปดีกว่านะคะค่ะ จะไปมอบไข่ นี่ก็จะถือกล้องไปด้วยนะคะ ก็เดินไปด้วย <laughs> ค่ะนี่คือ บ้านผู้ยากไร้นะคะหลังที่สองเราก็ทำเป็น ทั้งหลังเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
คือน้ำ
ค่ะนี่ก็ จะนำไข่นะคะที่ค่ะของคุณลุงนะคะนี่ก็ขอขอบคุณคุณลุงช่างนะคะที่ ค่ะมอบไข่มาให้ชาวบ้านนะคะนี่ก็จะมามอบให้บ้านผู้ยากไร้ต่อนะคะคุณโดยคุณแม่บุญเหลือศรีนวลนะคะค่ะคุณแม่ อันนี้
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะคือคุณลุงช่างนะคะนี่ฝากมาให้นิดๆก็เลยฝากเอามาให้คุณแม่ต่อนะคะก็
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบ้านหลังที่สองนะคะคือบ้านผู้ยากไร้ที่เมื่อวานนี้นะคะเราก็มีวิธีมอบนะคะโดยสภากาชาดจังหวัดสกลนครนะคะตอนแรกท่านผู้ว่าก็จะคิดว่าจะมามอบด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าท่านติดภารกิจนะคะท่านก็เลยให้ภรรยามาแทนเมื่อวานนี้นะคะค่ะนี่ค่ะบ้านผู้ยากไร้หลังที่สองนะคะหลังนี้ก็ มันทำใหม่หมดเลยนะคะก็เลยจะใช้งบประมาณเยอะสักหน่อยแต่ว่าด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะคะของชาวสรศรีแล้วก็ ค่ะ ก็ท่านใจบุญทั้งหลายนะคะที่ร่วมบริจาคมานะคะ นี่ก็ขอขอบคุณชื่นชมนะคะไม่ว่าจะเป็น ค่ะกำนันนะคะกำนันสมภารเราชัยนะคะมอบสนับสนุนมานะคะ จำนวนนะคะ ก็จำนวน 1,000 บาทเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็คุณลุงอนุวัฒน์จันลอยนะคะ สนับสนุนมา 1,000 บาทค่ะ คุณพี่ประไพนะคะ คุณพี่ประไพทิพย์นะคะ อุตรพงศ์นะคะ 500 บาท แล้วก็พี่ธนันธนาดารินแสงเดือนนะคะ 500 บาทนะคะเนาะแล้วก็คุณน้องสบายทองแก้วใสนะคะค่ะ ที่สนับสนุนช่วยนิดมาผ่านทางนิดมานะคะ ทางช่อง YouTube นิดมาก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้นี่ก็มามอบไข่นะคะ ให้คุณแม่นะคะ ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณสายบุญสายทานทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณลุงช่างนะคะ ถ้านิดไม่รู้จักคุณลุงช่างนะคะ ก็จะไม่รู้จัก FC นะคะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆ แล้วก็ช่วยเหลือสรศรีมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านผู้ยากไร้บุญกฐินงานโรงเรียนนะคะเนาะช่วยมาตลอดนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าบ้านนี้จะจัดกิจกรรมอะไรก็ให้ความช่วยเหลือตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทอดเทียนนะคะ ที่ผ่านนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ค่ะก็ขอขอบคุณคุณลังช่างมาก ๆนะคะ ที่ทำให้นิดได้รู้จักนะคะ FC แล้วก็สายบุญทุกท่านนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะ FC ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณคุณลุงช่างมาก ๆนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนช่วยสรศรีตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ